สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่หักแพงเบิดสุขูสุคนสุหมองสุบอน สบายดียามเที่ยงพี่น้องเอ้ย แน่เราว่าลืมเลยเนี่ย เอาน้ำเย็นหน่อยได้ไร ลืมคักอีหลี สบายดียามเที่ยงพี่น้องเอ้ยเนาะ เที่ยงครึ่งเลยได้ตอนนี้นะ
นะ
แน่ซุ่มลุงงอนกับออกน้ำกันพวก
ไป
พบพ่อกันอีกแล้วพี่น้องเนาะ ส่องน้องมิน นี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย
เอ้า
อ้าวเดี๋ยวมึง
บ่กินยังอ่าบ่
ไอ้กูก็มาถามมึงลุงดอนกูก็ดี
บ่เอากินแล้วเดี๋ยวนี้ ครับกินกับลาบปลา
อืม
เงินก่อนปลาเพิ่นได้ปลาคอใหญ่เพิ่นเอาในน้องตัวบักไง
อ่า
ทำอันนี้
สบายดีแม่มินนี่
อยากกินแต่ปลาคอง
ไปพี่น้องฮะก็มาแต่ซื้ออัน
จมอยู่อันนะ
ตำมั่วตำซั่วตำป่าตำดง
ทานกับ เขาตุกเอาก้อนเพิ่นเพิ่นออกไปเอาท่านแล้วท่านเขาตุกเอาของเพิ่นก่อน
ตำมาม่า
ใช้โตโน่ด้วยค่ะ
สามโขกกูได้ทั้งเบิดนี่
โตโน่ก็บ่ได้
เพิ่นออกไปเอาท่านกับได้แล้ว
ไปนำไอ้มอน
สามโขก
เขาตุกเอาไปก่อน
ไปเอกกับเมื่อก่อนเลยเอกกา
กระสอบกับเขาเอาในเทียงหัน
ปลาไป
อ้าวมีแต่บุญบาปบ่มีอีก
เพิ่นว่า
เอกว่าย่านลุงดอน
แล้ว
ให้ออกน้ำเจนี่
เอิ้นอะไรแม่มามาเต็มเลย
สบายดี
เอาเอิ้นแล้วนะ
มาเด้อมาเด้อติมเอ้ย
แกงหน่อไม้ก็มีทีมงานก็อยู่บ่โคกป่ะนี่
อืม
เนี่ยป้ากินแล้วกันได้ไหม
ป้าเที่ยวจะกินซะก่อน
กินโลดกินโลด
แกงหน่อไม้ทั้งตำส้มตำซั่วตำมั่ว
ปลาเฮือนบ่ได้มีผู้ใด เอาตำตำโลดกินโลดตำถั่วตำ
อ๋อ
หัว
หมวก
เอา นั่นน่ะแม่ยา
ติ๊บเข่าเลยจ้ะ
เล็กเจนี่กำลังมา
ทีมงานอยู่บ่โคกออกหน้าเบิดแล้วค่ะ
เอ็ม
ทีมหน้า
อ้าวพี่น้องเอ้ย
ทีมงานบ่อยู่จักคน
ไปก่อนจะมาไปอีกบ่
จังหวะ
ยกมาให้เขา
คือว่าเซลๆอยู่ตอนน่ะ อ้ายพี่น้องเอ้ย
เข้าไปเลย
ตีบลงมา ไปในบุญปากบ่มีนะคือว่านัดไว้อย่าอันถ่ากินตำเลยว่ะ
ได้อันก็ไปแต่เช้าบ่ ก็ไปดอนน่ะ
โอ้จะเจ้าไปแล้ว
อืม
เป้าไม้ออกก็ไปปูแป้งเฮือน
เออ
เฮือนเพิ่น
ปานุ่ยบ่มาน้ำนองมือนี่เจนี่
เอ้า เราคือมาเลย
น้องกัน
เราคือมา จ้ะ
แกงหน่อไม้เท่าแม่ก็ได้บาดเท่า
โอ้เราเห็นอยู่เฮาว่าสิเมื่อเสียค่าไพ่แล้วก็ซื่อๆอยู่
เออแสดงว่าเราบ่อยากขึ้นมามื้อนี้
โอ้
เบิดแล้วว่าบางหุ่งน่ะมาหาต่อยเอาอีกเด้อ
อ่ารู้แล้ว ผมอยาก
หาต่อยเอาอีก
มาให้ในขอบคุณเท่านั้น
ยังสิบบาท <laughs> กระปุ่น
สิบบาทมันยังบ่มีเงินทอนเฮานะ
กระปุ่นน้อย
เฮาอยากได้
อ้าวอยากเขาไหน
อืม
เอาไหมนิด
สองโคกกูได้นะ
เอาจานมาให้แหน่ ใบหนึง
สองหกใส่ถุงเดียว
สองสอง พี่น้องก็
สองหกใส่ถุงเดียวเออสบายดีเลย
สบายดีพูดเลี้ยวไปก็เอา
เออเพิ่นสบายดีแล้ว
มึงน่าก็นอนได้นี่
เออ
อาบไปตื่นแล้วพ่นนะ
เออ แซ่บๆ
เฮ้ยว่า
ตัก
บ่ทันได้กินแซ่บๆ
เนาะเพิ่นก็ได้
ตักใส่จานนั่นให้หมอ
เพิ่นว่า เออ
มันว่าแซ่บ
อ่า
เออ
ลุงว่าเราคือบ่มากินน้ำ
เออแล้วเนี่ย
เออละมาเนี่ยป่ะเอ้ย
นะเออแล้วเนี่ย
เออแล้วมาแน่ลุง
หลายแท่นี่กินบ่เบิดได้เนี่ย
เอาแต่อันเช่นมาม่าบ่เลย
อ่าที่โทพี่น้องเอ้ย
ชิ้นกับบ่
บ่ บ่เอาลูกศิษย์ มาแล้ว มา พอพอพอ
จักแล้ว
ดูหน่อยแยกวง
น้ำมาแล้วนะ
แม่แม่ก็ไม่คลิปทู่พง
อิหยังอ่ะนะ
ตำปลาตำดงอันเนี่ย
แกบ่แล้วเนาะ ให้มาอยู่กับบุญปังบ่มีเนาะ
แมน <laughs> ให้มามาบ่ได้กินรอบเนี่ย
เพื่อไปกับ
มาทีมงานอยู่ครบซะดอก
เออ
เขาหญ้าเพิ่นมาแห้งออกแต่เช้า เพิ่นก็ถือเข่าติ๊บหนึ่ง
ลงไปอีกครับ
ใช้ประพุทธเด้เข้าไปรถประพุทธเขามากินเนาะข้าเจ้าเนี่ย
โอ้ไปเขาหญ้าเพิ่นพอ
เออยับเข้ามายับเอากัน
มาเนี่ย
มาเข้ามาเข้ามา
เอ้ย กินข้าวง่ายน้ำกัน
คือบ่บอกเรา
เอิ้นเพิ่นละบ่
ตำ มีพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ตำปลา
อันมีอันนี้น้ำอีกได้ ของเข้าเจ้าอันโปรโมชั่นเลยเนาะ
โปรโมชั่นพิเศษได้แถม
สามโขกก็ได้ลูกชิ้นสามถุง
แมน
เออ กระแถม
เอาลงน้ำกันนั่นติ
ไข่เออไปนึงไข่ก็หกลูก
เออหัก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 ตัวให้อันน้องเบลน่ะบ่บ่เอาลงเด้อกับน้องจัดได้นอนบ่
นอน
ไว้แบ่งให้น้องจัดนะ
เอาไว้เตียไข่หนึ่ง
เออให้น้องจัดนะเออ
เบลไข่หนึ่งอ่ะ
ไว้กินกับเขาปะไว้แบ่งไว้ให้กินกับเขาฮะ
ไว้ให้มันกินกับเขามึงก็อย่าพาให้มัน
อืมถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
กินยัง
ไว้ให้เรากินกับเขาวบัดยามมื้อแลงหั่น
ต้องเอาน้ำมาลงให้อันนี้นะ
อืม
ใช่แก้วน้อยนะให้มัน
เจ้าหมักแบบไรร้อย
ครับเออพี่น้อง
ได้หมักแบบไร
สามชั่วสามมั่วแกงมาไม้น้ำ
โด
อืม แกงมา
ยเนาะ
ไว้เนาะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเลยครับเด้
ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อหลวง
อเนาะ
เออ
พี่
ขอขอบพระคุณเด้
คุณหลาย
อหลวงพี่
ที่เลี้ยงทีมงาน
อืม
ให้ร่ำให้รวยแล้วบ่ให้ช่วยจักเทื่อแล้ว
ที่เลี้ยงทีมงานบันปังเพิ่นชื่ออันตำ ตำป่าตำมั่วตำชั่วให้กินเพิ่น ให้เงินไปซื้ออยากซื้อเอาหยังก็แล้วแต่เพิ่นว่าให้เอามาสู่ทีมงานเรากิน
ขอบคุณขอบคุณเพิ่นเฮาก็ได้ให้เพิ่นอยู่
โดยเนาะ
คุณหลาย
ดีมีแห้งให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวย
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อหลวงพี่เนาะ
ให้ได้เงินได้ทอง เออให้แข็งแรง
ๆเงินไหลนองให้ทองไหลมา
ขอให้เจริญรุ่งเรืองในทางศีลทางธรรมเด้อครับ เด้อเนาะสาธุเนาะ โดยทีมงาน
ได้กินยอดหลายเทื่อแล้ว
ผู้สาวซ้ำน้อย กินซุ้มอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> ถึกใจเพิ่นพี่น้องเอ้ยโดยมื้อน่ะเพิ่นก็เลี้ยง
กินยอดเพิ่น ได้กินยอดเพิ่นหลายเทื่อแล้ว
เฟอเนาะโอ้ยมื้อนี้ก็เพิ่นก็จัดตำให้อีก
มาเลี้ยงอยู่เรื่อย
เสียแต่ทีมงานบ่ครบมื้อนี้เนาะทีมงานออกไป
กินมานี่เฮา
เขาบอกว่าหยังดอก
ออกไปเฮ็ด เฮือนให้ลุง
แกกินรถยาไข่นะ
เพิ่นผู้อยู่เมืองนอกนั่นแหละพี่น้องเนาะมองเฮาออกไปกินซุ้มน้ำเพิ่นตอนนะ
โดย
โอ้ยเนาะปาดเถอะ
ลงมือได้บ่บัดนี้
ลงมือได้บัดนี้
เจ้าบ่กินบ่
กิน
บอกเขาเจ้าตำงวดนี่ใส่อันใหม่น้ำเนาะ
แม่นตำปลาเด้ตำปลาตรงนี้หน่อไม้ได้
ยังเข้ามาพอดี
ตำปลาตำดง
ไปจุกเขาเลย
มันคือไรติ๊บเออเอาไปทางไหนเอา
เออเอาไปน้
แกงหน่อไม้ทำแม่ก็มีเด้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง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 ใกล้ๆก่อน
ำ
ปาดโทษพี่น้องเอ้ย
แกงหน่อไม้ใส่จะนางเขียว
อืม
น้ำไม้
ผักขนาดเลย
อันหน่อไม้กาพ้นห้องกระทบขัน
เป็นตาแซ่บไปเลยเนาะ
ก็ออกอยู่
อืม
เพิ่นมื้อนี้เพิ่นเพิ่นได้เป็นยอดดึง
โดย
นี่ของแก
มามา
โอ้ยคน
ทำไหมเด้กินน้ำปั่นนี่แล้วนะ
แนะนำเจ้านี่เนาะตัวนี้ว่างเจ้าของเจ้าเกียว
เขียว
กินน้ำกัดเนาะ
แกกินโลด
เข้ามา
อืมแซ่บไปเลยเนาะ
แซ่บ
โดยป้า
ทีมเจ้าทีมงานอยู่บ่ครบเลยบ่ได้ญาติจริงกัน
<laughs> แล้วบริซิ่งกันเนาะทีมงานอยู่ครบหนึ่งป้าเธอคักอะไรไปซอยปูดอน
เอาม้อยเอ้ย
อัน ปูบ่ปูเทียง
ปู
ป้าเธอ
แป้งยังอยู่ยังบ่ได้เอามาเอาอีก
ยังรอบนึงแล้ว
แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อืม
แกบ่กินบ่ ตั้งไว้
กินกับข้าวกัน
<laughs> กินกับข้าววะป่ะ
กับข้าว
ป้าทีเดียว งัวกับมาวนเฮือนเนาะ
ว้าว
อ้ออากาศดีก็บ่ลงทงลงท่าเลยงัวก็ได้
ชามเธอนี่แล้ว
สามรอบแล้วป้าทีเดียว
ขึ้นมาอันได้อัน
ขนาดทึบนะ
อืมขนาดคึ้ม
มาให้แล้วได้กาบบางนี่ให้กินบ่อยากนี้
ตำมาม่าซองโคก
ตับปลาโคกหนึงบ่ไปได้แซ่บอยู่วะ
แซ่บ
ปลาโท
แน่แซ่บๆเลย
พอซื้ออยู่เนาะพอกินน้ำเพิ่นอยู่ได้โคกละหกสิบ
ลายๆเนาะ
ได้หลายพร้อม แล้วก็มีปูพร้อมเพิ่นก็ได้เนาะมีแถมไข่แถมอันนะ
ประสบการณ์นำ
แถมปลาน้ำอีกได้
นี่ก็เอามักมี่ขึ้นมาส่งแม่ใหญ่
อืม เพิ่นก็มาสู้กิน
มักมี่หน่อยมักใหญ่นึง
อืม
ตามภูเขา
มันหน่อยมันหลอดแล้วเดือน
อืม
แซ่บๆน้องกันพี่น้องเอ้ยยังหลายบ่เจ๊เนี่ย
มี
โดย
ชิบข้าวหน่อยไหมเนี่ย
โอ้
หลายเติมแล้ว
บ่บ่มีผู้ซื้อบ่เคยหน่วยห้าสิบบาทก็ได้
มันก็มีแล้ว
นานโอ้
ขาย
เอ่อ
เอามาขายตลาดอาทิตย์นี่นะ หาเอาก็ได้เนาะ
ขายเป็นหมากก็ได้คันอันคันมันลายหน่วยนะแบบว่าเฮาอันขี้งอผ้านะผ้ามันอย่างลาย
เงื่อนเขานั่นแล้ว
ร้านอยู่ได้
สะออนเขาเจ้าขายตามอันตามหนทางขึ้นสวรรค์นะนะ
แมง
มีแต่หน่วยเฮาอิหยังนะ
บ่อีหยังแล้วเพิ่นว่ามันมาจอ
มีหนังแซ่บเลยเจนนี่เอามาให้หันหวานแต่แต่
ตกเข้ามา
กินกับข้าวก็ได้ ป้าดีร้อยกินแซ่บขนาดพุ่นโอ้เมาอย่างไงเลย ใครปรุงแล้วอีก บ่ใช่เข่าก็ไร
อีร้อยตัวนั้นเนาะ
<laughs> เออเมาขนาดเลย ไปเบิร์ดแล้วมาจ้างน้องเบลนะ เออห้องห้าอ้ายอ้ายผัดโบอยู อืมควักเอาอีกพุ่น
กินโลดเจ้านะอ้าย
กินโลด
บุญปากอ้ายจะบ่มี
แมนโอ้พอลุงเพิ่นคือบ่มากินน้ำเนาะลุงวานเนาะ
จากเราบ่ได้ยินอยู่นี่นะ
มาแม่ มากินเลยเอา
เพิ่นขี้คุยได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่น ว่าเพิ่นบ่ได้ยิน
ไปดึงเอาไปเลย ไปดึงเอาลามากิน เออ
ป้าดเท่าแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย
จูงมา จูงมาพี่
แม่มินี่มาเปลี่ยนคิวว่าซั่น มาที่เท่า
จูงมา
คนหลายๆแล้วพี่น้องเอ้ยมาสู่
หลวงพี่เพิ่นซื้อให้กินโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบพระคุณหลายๆเด้อหลวงพี่ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณหลาย
อยู่ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเด้อ
ๆเพิ่งได้ผ้าได้กินยอด
เจ็บบ่อยขายแล้ว
ขอบคุณลุงลุงนะลูกขอบคุณหลายๆเด้อลุงลุง
กินแล้ว
ขอบคุณหลายเด้อลุงลุง
ที่ซื้อ
สิซื้อตำให้หนูกิน
ตามให้หนูกิน
เป็นไง
ขอให้หลวงลุงอยู่ดีมีแห้งเด้อ
แซ่บ
อายุมั่นขวัญยืน
อายุเหมือนคนยืน
โอ้ย
เพิ่นเว้าบ่เป็น
ว่าบ่เป็นนั่น
ทีมงานเงาอยู่บ่ครบ ออกไห้ออกหน้าเบิดพ้นตกละ <laughs> พ้นตกเมื่อคืนนี่ออกไห้ออกหน้าบ่ละ
แม่น
ร้านไปถึงเห็น
จังน้อยก็แยกแยกทีมกันแล้วพี่น้องเอ้ย
ร้านไปเอิ้น
เคยปลอมก็ไปนะปาติ้มก็ลงนะผู้ใดก็ไปหน้าไผหน้าเล่าแล้วไป
มานี่มานั่งที่นี่
ขอบคุณเพิ่นแน่
นักเรียน ฟังเลยเราว่าคนเดียวว่าใคร
อืม
มาให้ญาติกินเด้อ ขอบคุณขอบคุณ
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
มาสู่กิน ยับเข่าละเบ้า
นะเขา
แกงหน่อไม้ก็มีเจ้าใส่ผักคาอยู่
สบายดีเด้อ
ก็
ไปเอา
ในตู้เย็นน่ะเด้
เบิดน่ะ
ในตู้เย็นนะ
บ่เห็นจังเลยค่ะ
ก็ในตู้เย็นน่ะแหละ
เบิ่งอยู่บ่เห็น
ในตรงยางเลย
เลยย่าแน่จอก
ทงตัวจะเอามาน้ำลังเขาเลย
อืม ต้องหาเขาบ่เห็น
แซ่บนัวอื้อหือ แกงหน่อไม้ก็มีตำป่าก็มีตำมาม่าอีก หนูหน่อยกินตำมาม่ากับ หมูปิ้ง เราแยกวงเลยเรา
แล้วมันเกลือก็มีเด้อ
เคยได้หมกพริกเลยเนี่ย
เกลือเป็นมะพริก
บอกว่าใช้มะเขือเหมือน
แต่มันคือล้อป่ะ
พริกล้ออย่างว่า
ที่แท้มะเขือรอ
สบายดีลูกเนาะเพราะว่าบ่เป็นนะลูก
ที่เอาบ่เขา
เบิดบ่อีนายไหมนะ
ยัง บ่หมดดอก
กินไปแล้วมันก็ได้
ครับ
แซ่บพี่น้องความแซ่บนะปิดกล้องสิค่ะไปกินใหม่อีกได้
บ้านซอยได้ปะ
มันเลยถอยได้ เพอมันยังอยู่เด้ หนังของลูกจะเดินเนี่ย นี่เอาใส่ทงยางไงเธอ
กินแล้วขึ้นทอดอ้ายบอกโอ้โอ้
อืม
กินน้ำเผ็ดบ่
แซ่บปวดจาก
ตายบ่ อ๋อมันกินน้
เกลือเบิด มาฮอนี่ก็เอาไว้สำนีก่อนพี่น้อง
ขอบคุณในไลน์นะครับเด้อหลวงพี่เด้อเนาะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วยนะครับเด้อเนาะขอให้เจริญรุ่งเรืองในทางศีลทางธรรมเนาะ ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุก การติดตามพี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้
สบายดี
สบายดี